เอ็มเปิดใจปมคลิปในผับที่เชียงใหม่บอกลาโซเชียลขอเข้าวัดปฏิบัติธรรม ยังคงเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีดาราหนุ่มเอ็มนันทวัฒน์ที่เพิ่งมีคลิปหลุดว่อนโซเชียลหลังเจ้าตัวไปเที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะคว้าไมค์ประกาศลั่นในร้านว่า ผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ผมโดนตบไม่ได้โดนแตะครับชน พร้อมกับยกชูแก้วเครื่องดื่มขึ้นมาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดทีมข่าวของอมรินทร์ได้สัมภาษณ์เอ็มนันทวัฒน์ตอนนี้ข่าวออกไปเยอะมากที่ไปเชียงใหม่เพื่อจะมาปฏิบัติธรรมและตอนนี้กำลังจะเข้าป่างดใช้โทรศัพท์อย่างสงบตั้งใจจะไปถือศีล5 วันอยู่ในถ้ำซึ่งตอนที่ตนไปปฏิบัติธรรมอยากให้สื่อนำเสนอข่าวด้วยไม่อยากให้คนอื่นมองในด้านลบ ส่วนกระแสคลิปที่แชร์ต่อๆกันยอมรับว่าไปเที่ยวมาจริงตอนนั้นเมาแค่กึ่มๆแล้วมีคนตะโกนถามว่าสรุปโดนตบหรือโดนแตะซึ่งมี MC ยื่นไมค์มาให้ตอบตนเลยพูดไปว่าโดนตบครับผมพูดความจริงครับขอให้ทุกคน enjoy นะครับเอ็มยอมรับว่ารู้สึกโกรธที่มีคนแอบอัดคลิปแล้วเอาไปโพสต์จนตนโดนทัวร์ลงสุดท้ายเขาก็โทรมาขอโทษแล้วบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ผมอยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็ เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าผมโดนตบผมไม่ได้โดนแตะครับคน เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าผมโดนตบผมไม่ได้โดนแตะครับ คน เจ็บไหมเจ็บไหม
งานนี้สำหรับหนุ่มเอ็มเนี่ยก็ออกมาเคลียร์ประเด็นที่มีคลิปหลุดว่อนโซเชียลเลยทีเดียวค่ะงานนี้เนี่ยหนุ่มเอ็มเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นตนจริงๆที่พูดแบบนั้นนั่นเองค่ะยังไงถ้าเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ